สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ ก็ มีโทรศัพท์เข้ามาสอบถามช่างใหญ่เยอะแยะเลยว่าอยากจะเรียนตัดผมนะครับช่างใหญ่ก็แนะนำอย่างนี้นะ สำหรับท่านที่อายุไม่เกิน60 ปีนะครับก็หาที่เรียนใกล้บ้านได้นะครับสำหรับท่านที่มีงบ น้อยนะครับ หรือว่าถ้างบเยอะก็เลือกสถาบันแล้วกัน นะครับดูโปรไฟล์คณะครูบาอาจารย์ให้ดี นะครับท่านที่อายุนะครับตั้งแต่40ไม่เกิน60 ปีนะ ครับระยะเวลาการเรียนตัดผมชายก็แค่30 วันเอง นะครับอีก3 เดือน 6 เดือนก็ไปออกหน่วยฝึกตัดผม นะครับถ้าไม่อยากเป็นลูกจ้างเขานะ ถ้าไม่อยากหาประสบการณ์รีบร้อนที่จะเปิดร้านก็ แนะนำให้ขยันออกหน่วยนะครับกับครูบาอาจารย์ บางท่านก็ไม่เข้าใจว่า อยากจะเปิดร้านตัดผมอยากจะเรียนตัดผม แต่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับช่างใหญ่ก็ขอ แนะนำอย่างนี้นะครับก็ให้เตรียมเงินนะครับไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียน แล้วก็ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ที่เขารับสอนกันตัวต่อตัวนะมันจะเป็นไว แล้วก็ถ้ามีนายแบบคนจริงก็เตรียมจ่ายเงินไว้ด้วย นะครับ 30,000 50,000นะครับก็แล้วแต่สถานที่นะ จบแล้วนะครับก็ไป ทำงานนะครับไปตัดผมอยู่ประจำร้าน ตัดผมชายนะครับโดยตรงเลยนะสำหรับ barber shop นะครับก็ ฝึกงานทำงาน นะครับเป็นช่างกินเงินเดือนกินเปอร์เซ็นต์ นะครับ3 เดือน 6 เดือนหรือปีนึง หรือแล้วแต่สัญญาจ้าง นะครับให้มั่นใจก่อนให้เราเข้าใจ เรื่องทรงผมแล้วค่อยไปเปิดร้านนะอย่าใจร้อนนะ บางท่านก็อยากจะ เปิดร้านตัดผมนะครับแต่ยังตัดผมไม่เป็นเลย ที่สำคัญไม่มีทุน ไม่มีเวลา ไม่มีอะไร ไม่มีกำลังใจ ก็ไม่ต้องเรียนแล้วถ้าไม่มีทักอย่างไม่ต้องเรียนแล้วคุณต้องมีทุนนะครับ มีทุนก็คือเงินทองที่จะซื้ออุปกรณ์การเรียนนะเสียค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายเดินทางกินอยู่ระหว่างเรียนนะครับ แล้วก็อะไร ยิ่งบอกว่าไม่มีเวลานะครับก็ไม่ต้องเรียนแล้วทุกอาชีพมันต้องมีเวลามันต้องทุ่มเทแล้วก็ รักรู้สึกชอบก่อนนะ ถ้าไม่ชอบมันเรียนไม่ได้นะครับ ไม่จำเป็นมาเรียนกับช่างใหญ่นะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับไปเลยใครไม่มีตังค์ไปทดสอบความอดทนที่ ศูนย์ฝึกอาชีพสารพัดช่างศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดอำเภอตำบลไปเลยทั่วประเทศก็มีครับแล้วมาดูต่อยอดกับช่างใหญ่นะ ถ้าอยากจะเรียนกับช่างใหญ่นะครับก็รับสอนตัวต่อตัวนะครับสอบถามรายละเอียดเข้ามา 0819856234 และ 0625483999 นะ ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่างใหญ่แนะนำได้ให้คำปรึกษาได้นะครับสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ ก็ขอบคุณบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะครับผู้สนับสนุนนะครับทีมงานช่างใหญ่ ใบมีดโกนต้องดอโคนะวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย